สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา ปลูกหัวไชเท้านะครับ ที่เรา ใช้แล้วหรือว่าเรา ตัดหัวไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะมา ปลูกให้ดูว่ามันจะเกิดจริงหรือไม่จริงนะครับ ปลูกด้วย กล้วยนะครับ กล้วยสุกที่เราไม่กินหรือว่ามันที่มันเน่าเสียแล้ว ก็จะมาปลูกให้ดูนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องตัด กิ่งที่มันแตกมาเยอะๆออกให้หมดนะครับกิ่งพวกนี้ ตัดออกไป ให้มันสั้นลงครับ มันจะได้ลดการ เน่า หรือว่าการเสียของ กิ่งพวกนี้ออกไป โอเคครับ ตัดออกไปให้หมด ตัดหมดแล้วครับ จะเหลือแค่นี้เองครับเนี่ย และผมก็จะมา ปักชำ ด้วยกล้วยที่เรา ไม่กินแล้วหรือว่ามันเน่าแล้วนะครับ ก็จะ ใช้ ใบมีดนะครับแทรกเข้าไปตรงนี้ แทรกเข้าไปเพื่อ เราจะได้เอา หัวไชเท้าที่เราเตรียมไว้มาเสียบลงนะครับ คว้านออก นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ให้เป็นช่องเหลือไว้สำหรับหัวไชเท้าเราจะยัดลงไปนะครับ แล้วก็ใช้หัวไชเท้าที่เราเตรียมไว้ กดลงไปที่กล้วยที่เราเตรียมนะครับเนี่ย มันจะออกมาลักษณะนี้ นี่ครับ เสร็จแล้ว แล้วก็ใส่ดินที่เราเตรียมไว้นะครับ กระถางดินก็ต้องเจาะข้างล่างนะครับ เจาะให้มันมีรูระบาย เผื่อว่าถ้าเรารดน้ำมันเนี่ยน้ำมันจะขัง แล้วก็จะสามารถให้ กล้วยหรือว่า น้ำมันขังแล้วก็ไม่ ให้ต้นไม้ของเราเน่าได้นะครับเนี่ย ขั้นตอนต่อมาก็คือใส่กล้วยกับ หัวไชเท้าหรือว่ายอดหัวไชเท้าที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปในดิน แล้วก็ กลบเข้าไปนะครับกลบอย่างนี้นะครับ กลบเข้าไปปุ๊บ เสร็จแล้ว เราก็กดนิดนึงปุ๊บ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  กดให้มัน แน่นนิดนึง จะได้ไม่โยกคอนนะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็ ใช้น้ำลดลงไปนิดนึงไม่ต้องลดเยอะนะครับลด ข้างๆดินอย่าให้โดน หัวไชเท้านะครับหรือว่าอย่าให้โดนยอดหัวไชเท้าที่เราเตรียมปลูกไว้ ลดลงไปนะครับ โอเคให้ดินมีความชุ่มชื้นนิดนึงนะครับ โอเคครับ ลดลงไปให้มันชุ่มชื้น ครับ ให้ดินมันชุ่มไว้เพราะว่าเราจะใช้เวลาประมาณ2 สัปดาห์ครับก่อนมันจะ แตกยอดโผล่ขึ้นมาต้องรอติดตามรับชมนะครับว่า มันจะได้ผลไม่ได้ผลนะครับเนาะ นี่ก็เป็นการปักชำของผมนะครับ ปักชำหัวไชเท้าที่เราใช้งานแล้ว ปักชำด้วยกล้วย กล้วยที่เรา ไม่กินหรือว่ากล้วยที่มันเน่าแล้วนะครับเนาะมันเหี่ยวแห้งแล้ว ใช้ ยอดหัวไชเท้าปักชำลงที่กล้วยแล้วก็ปลูกลงดินนะครับเนี่ย รอติดตามชมประมาณ2 สัปดาห์นะครับค่อยมาติดตามชมว่ายอดหัวไชเท้าที่ผมปลูกลงไปเนี่ยมันจะสามารถแตกยอดขึ้นมาไหมครับ โอเคนะครับรอติดตามชมครับขอบคุณครับ